แล้วก็เข้าสู่ช่วง vocabulary นะคะก็คือตอนที่ 3 นะคะของ EP แรกนะคะให้น้องเปิดไปที่หน้า 94 ค่ะ หน้า 94 นะจะเขียนว่า part 3 vocab นะฮะในช่วง vocab นี้ในแต่ละวันพี่จะแบ่งว่าจะพูดเรื่องอะไรบ้าง ซึ่งเราจะเรียน vocab แบบเด็กที่ค่อนข้างจะโตขึ้นมาหน่อยแบบ เรื่องแรกสุดของวันนี้เราจะพูดเรื่อง word list เรื่องนี้ word list word list ก็คือ น่าจะเป็นสิ่งที่เราคุ้นชินกันดี เพราะว่าหลายๆคนก็จะเคยเรียนมาด้วยวิธี word list นั่นก็คือที่จะเอาคำมาบอกว่าคำนี้เหมือนคำนี้เหมือนคำนี้คำนี้แล้วแปลว่าอะไร แล้วก็เป็นแผ่นให้ท่องเคยเห็นใช่ไหมเคยทุกคนก็เคยมีพี่ก็ โตมากับอันนี้ ทีนี้คำถามคือ ถ้าเกิดพี่ยังเคยเรียนเลยอะแสดงว่าวิธีนี้มันต้องนานมากแล้วอะมันน่าจะเกิน 30 ปีแล้ว แต่ว่าถ้าเกิดเราฮิตวิธีนี้มากแล้วทำไมภาษาอังกฤษของเด็กบ้านเราคำศัพท์อะไรเงี้ยมันถึงยังไม่ค่อยไปไหนเท่าไหร่ เราต้องมาคิดแล้วแหละว่าไอสิ่งที่เราทำอยู่หรือใช้อยู่ทุกวันนี้สรุปแล้วมันได้ผลไหมหรือมันดีจริง ๆ หรือเราแค่ไม่รู้อ่ะก็จะเริ่มตั้งคำถามนะคะ word list ตรงนี้หน้าตาแบบนี้หน้าตาแบบนี้นะคะเนี่ยหน้าอย่างนี้นะ พี่ให้เวลา เขาบอกว่า in 5 minutes memorize all the words shown below ให้เวลา 5 นาทีให้จำ คำข้างล่างนี้ทั้งหมด แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวดูพร้อมๆกันก็ได้ ไม่ต้องถึงขั้นจำ ซึ่ง list ตัวนี้พี่เอามาจากของจริง ซึ่งนิยมใช้กันอันนี้เห็นเด็กๆ ชอบท่องกันก็เลยเอามาให้ดูนะคะ เด็กมปลายจะชอบมี list แบบนี้ติดตัวกัน ไม่รู้ใครเป็นคนรวมเข้ามาคนแรก อ่ะ ลองดูขึ้นมาเขาบอกว่า advice suggest advise suggest recommend แปลว่าแนะนำใช่ไหม stimulate activate motivate กระตุ้น อันนี้ไม่ต้องท่องนะคะ พี่อ่านให้ฟังเฉยๆว่ามันมีคำว่าอะไรในนี้บ้าง resume restart เขาบอกว่าเริ่มใหม่ demand require ต้องการ inhabit reside abide dwell อาศัย abundant abounding fruitful fertile profuse มากมายใช่ไหม confine detain enslave imprison restrain restrict กักขัง close cover conceal camouflage ปกปิด withstand resist บอกต้านทาน สุดท้ายหัวให้เยอะมากอะไรเนี่ย evident distinct explicit manifest obvious clear apparent transparent vivid แปลว่าชัดเจน อ่ะ เดี๋ยวจะดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับ word list ตรงนี้นะคะ อันนี้คร่าวๆก็คือ คิดว่าทุกคนคงเคยเห็นหน้าตาประมาณนี้ ไม่ต้องถึงกับเขาเราเอาไปท่องอะไร แต่ว่าเดี๋ยวจะดูว่ามันใช้ยังไงนะคะ เปิดหน้าต่อไปให้เปิดหนังสือเป็นหน้าคู่ค่ะเนี่ยแบะเอาไว้อย่างเงี้ยเนี่ยทำไว้อย่างเงี้ยแล้วก็เปิดเป็นหน้าคู่ เพราะเดี๋ยวเราจะดูหน้าซ้ายขวาพร้อมๆกัน เราจะเทียบซ้ายขวาพร้อมๆกันอ่ะแบะหนังสือเป็นหน้าคู่เลยนะคะนี่ดูหน้าขวาคำถามพี่คือ why do people use word list ทำไมเราถึงใช้ word list โดยเฉพาะเด็กไทยเนี่ยวิธีการสอนของเราการเรียนของเราเนี่ยเราฮิตมาก word list อ่ะเฟอรี่เคยใช้ไหม word list เคยผมเคยใช้ไหม word list มันต้องมีให้มันท่องใช่ไหมแล้วก็สอนอย่างน้อยที่โรงเรียนก็ต้องมีการ สอบไหมสอบแบบให้คำศัพท์มาแล้วก็สอบออกคำนี้อ่ะพี่ก็เคยเจออะไรอย่างนี้ทำไมถึงใช้ word list ก็ตั้งคำถามว่าเพื่ออะไรบ้าง เราจะดูเป็นข้อๆนะคะ ใน part vocab นี้ไม่เน้นว่าต้องจดเยอะ เอาเป็นว่าฟังพี่ดูพร้อมกันแล้วก็คิดพร้อมๆกันว่าเอ้ยมันเป็นอย่างนี้จริงหรือเปล่า มันเป็นการระบบการฝึกคิดหมดเลย เพราะว่ายังไม่ได้ลงเรื่องของว่าคำนี้แปลว่าอะไร แต่เอาในแง่ว่าคิดออกมาพร้อมๆกันนะคะ อันแรกเลย to be able to comprehend English text เพื่อจะได้สามารถที่จะ comprehend English text comprehend แปลว่าเข้าใจ text ภาษาอังกฤษ เราจะมาดูว่าไอ้ word list ที่ว่าเนี่ยมันช่วยในการทำให้เราเข้าใจ text ภาษาอังกฤษได้จริงหรือไม่นะคะพี่มีวิธีก็คือว่าตอนนี้ทุกคนเปิดหนังสือเป็นหน้าคู่ แล้วดูหน้าซ้ายขวาประกอบกัน แล้วหน้าหลักอยู่ที่หน้าขวานะคะ Read these sentences. Read the sentences and then decide if these statements about those sentences are true or false. ให้อ่านแล้วดูซิว่าประโยคที่เขาแปลมาให้อะถูกหรือผิด อ่ะ ไม่เป็นไร ลองดูก่อน เดี๋ยวทำให้ดูเป็นตัวอย่าง อันแรก Please advise us of any change of address. Please advise us of any change of address. ไหนดูสิคะ ตรงหน้าซ้ายอะค่ะ หน้าซ้ายเนี่ยเขาให้คำว่า advice เนี่ยแปลว่าอะไร
แนะนำครับ
แนะนำ
เออ นี่เขาให้คำแรกเลยใช่ไหม เขาบอก advice แปลว่าแนะนำอ่ะ เราจะกลับไปดูในประโยคนี้ของเรา เขาบอกว่าโปรด อ่ะลองแปล แปล แปลเลยแปลช่วยกันแปลเลยในห้องเราแปลโปรดแนะนำ
โปรดแนะนำฉัน เรา
เรา of any change of address
การเปลี่ยนแปลงของ
การเปลี่ยนที่อยู่ อ่ะ แปลตรงๆ แล้วแปลว่าอะไรเหรอพูดเป็นภาษาคนซิประโยคนี้จะสื่อว่าอะไร โปรดแนะนำเราเรื่องการเปลี่ยนที่อยู่อย่างนี้เหรอ ลองแปลออกมา โปรดแนะนำเราเรื่องการเปลี่ยนที่อยู่ ไม่ใช่ นี่คือปัญหาเลย เพราะว่าพอเอามาใส่ปุ๊บเนี่ย มันไม่ได้แปลว่าแนะนำเข้าใจไหมเราดันทุลังมันเข้าไปว่าแปลว่ามันก็แปลไม่ได้ Please advise us of any change of address ในประโยคนี้คืออะไร ก็ลองเดาความหมายอื่นที่ไม่ใช่แนะนำโฟน
ให้ข้อมูล
ยังไงพูดออกมาเป็นประโยคเลย แบบว่า
โปรดให้ข้อมูล
โปรดให้ข้อมูลเรา
เรื่องการเปลี่ยนที่อยู่
เรื่องการเปลี่ยนที่อยู่ อ่ะ ใกล้เข้ามาแล้ว มีอ่ะเทอรี่ขอดีกว่านี้ ขอช่วย ขอไอเดียอื่นเร็ว ถ้าไม่ใช่ให้ข้อมูล Please advise us of any change ใช่ ความหมายก็คือ ถ้าเกิดว่ามีการเปลี่ยนที่อยู่ใด ๆ เนี่ย any change of address please advise us ก็คือช่วยบอกเราด้วย ความหมายของ advice ตรงนี้ไม่ใช่แนะนำแล้วค่ะ มันคือแจ้ง มันคือบอก ตรงนี้เป็นปัญหาเพราะว่า word list เขาให้ความหมายเดียว เขาให้ความหมายว่าแนะนำซึ่งแนะนำไม่ผิด แต่ว่าในข้อนี้ใช่ไหม ไม่ใช่ มันคือบอก มันคือบอก โปรดแจ้ง โปรดบอกเราด้วยหากเปลี่ยนที่อยู่อ่ะทีนี้มาดูคำแปลบอกว่า the person speaking ดูดีๆนะ คนพูดเนี่ย wants a piece of advice ต้องการคำแนะนำ on changing his or her address ต้องการคำแนะนำในเรื่องการเปลี่ยนที่อยู่ เกี่ยวไหมคะ ใช่หรือเปล่า ใช่หรือเปล่า ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ แสดงว่าข้อแรกผิด อันที่สอง The person speaking is changing his or her address คนพูดเนี่ยกำลังเปลี่ยนที่อยู่เลย เขาบอกว่าโปรดเนี่ยโปรดบอกเราหากเปลี่ยนที่อยู่ แปลว่าคนพูดเนี่ยเปลี่ยนที่อยู่หรือเปล่า ไม่ใช่ แสดงว่าผิดทั้งคู่ค่ะนี่คือวิธีทำก็คือให้มาทำเรื่อง sentence interpretation ก็คือเป็นการตีความประโยคว่าพูดอย่างเงี้ยแล้วแปลว่าอะไร เข้าใจวิธีแล้วนะคะคนอ่ะเริ่มอันที่สอง He was tempted to answer back, but he restrained himself. เขา was tempted to อันเนี้ยแปลว่าอยากค่ะทั้งหมดได้แปลว่าอยาก was tempted to แปลว่าอยาก ถ้าจะเอาละเอียดนะ tempt เฉยๆแปลว่ายั่ว ทีนี้ถ้าแปลเข้า passive อะ was tempt ถูกยั่ว ถูกยั่วให้เกิดอะก็คืออยากไงดังนั้นก็แปลทั้งหมดก็ he was tempted to เขาอยากจะตอบกลับไป but he restrained himself แต่เขา restrain ตัวเองอ่ะเปิดไปหน้าซ้ายค่ะ หน้าซ้ายเขาให้ restrain ว่าอะไรไหนดูซิอยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหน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 พี่หาไม่เจอเลย
กักขัง
อยู่ไหนเอ่ย
กักขัง
นี่ restrain แปลว่าอะไรคะ กักขัง อ่ะ ไปดู เขาอยากจะตอบกลับไป แต่เขากักขังตัวเอง อ้าว แล้วจะกักขังทำไมอ่ะตอบกลับไปมันไม่เข้าใจประโยค แสดงว่าใช่ความหมายกักขังไหม ใช่อันนั้นไหม ไม่ restrain ไม่ใช่กักขังแล้วอันเนี้ยแปลผิดไปเลย คิดว่าจะแปลว่าอะไร พี่ว่ามันแปลจากประโยค เข้าใจกว่าแปลจากตัวคำ
ห้าม
สมมุตินะ เราบอกเขาอยากตอบกลับไป แต่ว่าเขา restrain ตัวเองเอาไว้เขาทำอะไรฮะ
ห้าม
เขาห้ามใจตัวเองไว้ เขายับยั้งไว้ เข้าใจไหมซึ่งมันไม่ใช่กักขัง สรุปว่ากักขังเนี่ยเป็นคำแปลที่ไม่ make sense เลย อันเนี้ยก็อ่านดูไปแล้วก็จะคิดไปว่าไอ้ที่อยู่ในหน้าซ้ายของน้องเนี่ยนี่คือของจริง ทุกคนเป็นพยานเพราะทุกคนเคยเห็น list นี้ ถูกไหมมันเป็น list ที่ป๊อปมาก แต่นี่คือของจริงแล้วเรากำลังทำอะไรกันอยู่เราเข้าใจมันผิดตลอดเลย restrain ไม่ใช่กักขังมันคือยับยั้งมันคือห้ามใจเอาไว้ได้ฉะนั้นดูคำแปลนะคะ He was not allowed to answer back เขาไม่ได้รับอนุญาตให้ตอบกลับไป เกี่ยวไม่เกี่ยว เกี่ยวกับอนุญาตไหม
ไม่
ไม่เกี่ยวผิดค่ะ อันที่สอง He put himself in a room <laughs> ลองแปลดิ He put himself in a room เขาเอาตัวเองมาไว้ในห้อง so that เพื่อที่ว่าจะได้สามารถจะ <laughs> ไม่ต้องตอบกลับไป ใช่ไหมเนี่ยความหมายใช่กักขังหรือเปล่า
ไม่
ไม่ใช่กักขัง มันคือยับยั้งห้ามใจตัวเองได้ ฉะนั้น put in a room เนี่ยความหมายตรงมากอย่างเงี้ยประสาทมากไม่เอาไม่ได้ ต่อไปอันที่ 3 ค่ะ She seemed enslaved by hatred. She seemed enslaved by hatred. เธอดูเหมือนจะ enslaved ด้วยความเกลียดชัง hatred ก็คือ hate มาจากคำว่า hate hatred คือความเกลียดชัง อ่ะดู enslaved ในหน้าซ้ายเขาให้คำแปลว่าอะไร
กักขัง
อยู่ตรงไหนคะ อยู่กลุ่มเดียวกันเลยนี่ไง enslave เขาบอกแปลว่ากักขังอ่ะเราจะไปดูในโจทย์ของเราเขาบอกว่า she seemed enslaved by hatred เธอดูเหมือนถูกกักขังด้วยความเกลียดชังอ้าวพูดภาษาไทยอ่ะเข้าใจไหมประโยคนี้เธอดูเหมือนถูกกักขังด้วยความเกลียดชังพี่ยังไม่เข้าใจเลยพี่พูดเลยออกไปนะพี่ยังไม่รู้เลยพี่พูดอะไร
บังคับ
เธอถูกบังคับความเกลียดไม่ใช่เสนอมาค่ะพี่เอฟว่าไงคะข้างหลังว่าไง ลองเสนอมา she seemed enslaved by hatred เธอดูเหมือนจะ enslaved ด้วยความเกลียดชังเธอถูกอะไรสักอย่างอะด้วยความเกลียดชัง ต้องคิดมันไม่ใช่กักขังอะ
ถูกเลี้ยงดู
ถูกเลี้ยงดูไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เห็นไหมว่ามันมีปัญหาแล้วพูดมาอีกพูดมาอีกพูดมาอีกถูกเลี้ยงดูยังไม่ใช่ถูกบีบยังไงอะถูกบีบ ด้วยความเกลียดชัง
เหมือนเค้น ให้เค้นด้วยความเกลียดชังอะก็ทำให้เราเป็นคน
แสดงว่าเริ่มอันนี้เริ่มเข้าใจเสร็จแล้วต้องหาคำออกมา ถูกหล่อหลอมถูกเกือบมาเชิงนั้นแล้วถ้าพี่เสนอนะ she seemed enslaved by hatred เหมือนกับว่าเธอเนี่ย ถูกครอบงำ ได้ไหมถูกครอบงำด้วยความเกลียดชังอันนี้คือ enslave ซึ่ง enslave ไม่ใช่กักขังมันเป็นลักษณะอย่างเงี้ย เห็นหรือยังว่าเวลาแปลออกมาแล้วเอาง่ายอ่ะเอาว่ากักขังหมดมันไม่ make sense มันแปลไทยแล้วมันไม่ get ทุกคนยอมรับใช่ไหมฮะว่าเธอถูกกักขังไม่ใช่อ๋อเธอถูกครอบงำเธอจมปลักอยู่กับความเกลียดชังแปลว่าเธอเนี่ยเป็นคนที่เกลียดคนอื่นตลอดเวลาอ่ะมาดูซิในความหมายที่ให้บอกว่า because of her hatred เนื่องด้วย ความเกลียดชังของเธอเนี่ย she was not allowed to go anywhere <laughs> เธอจึงไม่รับอนุญาตให้ไปที่ไหนเลยเกี่ยวไหมเนี่ย ผิดค่ะอันที่สอง she could not stop hating เธอไม่สามารถจะหยุดเกลียดคนอื่นได้
ใช่
ใช่ไม่ใช่ ลองตีความการที่เธอ enslaved ด้วย hatred เธอถูกติด เธอถูกครอบงำอยู่ด้วยความเกลียดชังแปลว่าเธอเนี่ยเป็นคนที่มีนิสัยชอบเกลียดคนอื่นอย่างนี้ใช่ไหมใช้คำแปลบอกว่า she could not stop hating ได้ไม่ได้เอออันเนี้ยได้ค่ะอันเนี้ยถูกต้องค่ะ เป็นไงยากไหมใช้ได้ไหมนั่นเป็นเรื่องของการตีความอ่ะต่อไป He's obviously suggesting that she was responsible for the accident เขา suggest แบบชัดเจนเลยว่าเธอเนี่ย was responsible for the accident นี่พี่แปลให้ก่อนนะฮะ ในความหมายเนี่ย was responsible for หมายถึงว่าเป็นสาเหตุ เป็นตัวการของอุบัติเหตุครั้งนี้ เขา suggest ว่าผู้หญิงคนนี้เป็นต้นเหตุอุบัติเหตุครั้งนี้อ่ะไปดูด้านซ้ายกลับไปดูอีกเหมือนเดิม suggest เขาให้แปลว่าอะไรคะ suggest ในหน้าซ้ายให้แปลว่าอะไรคะ แนะนำให้แปลว่าแนะนำอ่ะลองไปดูในโจทย์ของเรา นะ He obviously suggesting เขา ถ้าแปลตรงกันนะ เขาทำไม แนะนำว่าเธอ เป็นต้นเหตุอุบัติเหตุ เข้าใจไหม พี่ไม่เข้าใจ เขาแนะนำว่าเธอไปต้นเหตุอุบัติเหตุมันไม่ใช่แนะนำ ต้องคิดค่ะว่า suggest อันเนี้ยคืออะไร
เขาบอก
มันไม่น่าใช่แนะนำอ่ะถูกไหมทุกคนที่คิดอยู่ก็มันแปลกถ้าจะแปลว่าแนะนำมันคือเขา suggest ว่าผู้หญิงคนนี้เป็นคนก่อเหตุการณ์ครั้งนี้เป็นคนเป็นต้นเหตุอุบัติเหตุในครั้งนี้ ถ้ากล่าวหามันจะแรงไปจะเป็น accuse มา suggest จะเป็นความหมายในเชิงที่ว่า suggest จะแปลไทยยากมากเลยนะในความหมายเนี้ย
ชี้ว่า
โอ้ มันมีความหมายคล้ายๆว่าชี้ว่า แต่มันไม่ใช่ชี้อย่างนี้นะ ไม่ใช่เดินไปแล้วบอกอีนี่ชนคนแรกไม่ใช่ไม่ใช่ อันนั้นเป็นลักษณะแบบ point out คือชี้ไปเลย ลักษณะของ suggest จะเป็นลักษณะว่า แอบบอก ชี้แต่แอบบอก คือทำให้รู้กันว่า อ๋อ คนนี้แหละทำสมมติตำรวจเดินมาถามว่า คุณเห็นหรือเปล่าว่าใครชน ใครเป็นคนผิดเราก็บอกว่า ก็ไม่รู้ว่าใครผมยาวๆอ่ะ <laughs> ก็คือคนแถวนี้มีอยู่คนเดียวก็คือคนผมยาว เป็นต้นอย่างเงี้ยเขาเรียกว่า suggest หรือสมมติตอนนี้นั่งนั่งอยู่มีคนตดขึ้นมาหนึ่งคนอย่างเงี้ย แล้วมันมีกลิ่นเหม็นใช่ไหม พี่ก็ถามว่า เฮ้ยใครตดวะอย่างเงี้ย แล้วข้างหลังมีคนทำมืออย่างเงี้ยทำปากอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยไอ้อย่างเงี้ยเขาเรียกว่า suggest คือทำให้อีกคนหนึ่งรู้ฮะเข้าใจไหม suggest เนี่ยแปลไทยอะหาคำที่ตรงอะไม่มี แต่ว่าพี่แปลให้นี้ก็คือ ชี้ แอบบอก พูดเป็นในว่าเขียนให้ครบเลยค่ะ เขียนให้ครบเลยค่ะ เออแซงว่ามันจะเป็นทำทีเป็นไง แต่ว่า suggest มันคือบอกว่าชี้ว่า พูดว่าแอบบอกว่าพูดเป็นในว่าคนนี้แหละเป็นคนทำเนี่ยคือ suggest ซึ่งถามว่า point นะ ถามว่าใช่แนะนำไหม
ไม่
ไม่ใช่แนะนำแนะนำมันคือการบอกว่าควรทำอย่างนี้ ถูกไหม ฉะนั้นไม่ใช่แนะนำมาดูคำแปลนะคะ He is telling her to cause the accident เขากำลังบอกเธอให้เธอไปก่ออุบัติเหตุ อันนี้ประสาทมากคำแปลนะก็ผิดละ ฉะนั้นผิดเลยค่ะ อันที่สอง He's telling her that she should be responsible for the accident เขาบอกเธอว่าเธอควรจะรับผิดชอบอุบัติเหตุครั้งนี้ ควรรับผิดชอบแปลว่า ต้องจ่ายเงินอะต้องจ่ายค่าเสียหายอะแต่ในความเป็นจริงในประโยคเนี่ย responsible มันคือแค่บอกว่าคนนี้เป็นคนผิดใช่ไหม แสดงว่าประโยคนี้ผิดหรือถูกคะ ผิดค่ะ ถูกต้องเรียบร้อย ผ่านไปแล้ว เหนื่อยยังเป็นแนววิเคราะห์ เป็นแนววิเคราะห์หมดเลยนะ ต่อไป The students are all highly motivated นักเรียนทุกคนเนี่ย highly motivated ไปดูหน้าซ้ายค่ะ motivate เขาให้แปลว่าอะไรคะ motivate
กระตุ้น
กลับไปดู เออเขาให้แรก ๆ ใช่ไหมเขาบอกว่า motivate แปลว่ากระตุ้น เราจะไปดูในโจทย์ของเรา The students are highly motivated ถ้าเราแปลตามรูป passive to be กับช่อง 3 ก็คือถูกกระทำถูกไหม นักเรียนทุกคนถูกกระตุ้นอย่างสูง แล้วมันจะแปลว่าอะไรนักเรียนทุกคนถูกกระตุ้นอย่างสูงมันแปลไม่ได้หนูต้องคิดออกมาว่าความหมายเนี่ยไม่ใช่ถูกกระตุ้นอย่างสูงแล้วพี่คิดไม่ออกเลยถูกกระตุ้นอย่างสูงหน้าตาเป็นยังไงนักเรียนถูกกระตุ้นอย่างสูงคืออะไรมันไม่ใช่ถูกกระตุ้นต้องเดาว่า motivated นี่คืออะไรอ่ะเชิญค่ะที่คิดอยู่คิดในใจมีคำว่า motivated เนี่ยคืออะไร
ขับเคลื่อน
ขับเคลื่อนในลองแปลเข้าไปอยู่นักเรียนถูกขับเคลื่อนอย่างสูงอย่างนี้หรอยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ขอคำอื่นเสนอมาเสนอมาเสนอมา
ผลักดัน
ต้อง ถูกผลักดันเนาะ ไม่ใช่ยังไม่ใช่ผลักดัน เสนอมาพูดออกมาต้องคิดเยอะๆให้มันผิดเยอะๆแล้วมันจะจำได้เอง โฟนเด็กนักเรียนพวกเนี้ย highly motivated เป็นคนที่ motivated มาก ความหมายนะ motivated นะ
ขยัน
คือเป็นคนกระตือรือร้น คือเป็นคนที่อยากรู้อยากเรียนกระตือรือร้น ซึ่งความหมายของกระตุ้นตรงเมื่อกี้ถามว่ามีความหมายกระตุ้นไหมมีแต่พอเป็นข้อนี้ปุ๊บผิดไปเลยมันไม่ใช่ความหมายนั้น เข้าใจยังคะน้องจะเริ่มเห็นแล้วว่า word list มีปัญหา เห็นป่ะไอ้ word list ที่เราท่องกันมีปัญหาทำให้เราเข้าใจภาษาอังกฤษไม่ 100%ไม่ get บางทีไม่ get เลยฉะนั้นการที่บอกว่าเด็กพวกนี้กระตือรือร้นเนี่ยดูความหมายนะ Teachers are successful in making the students eager to learn. ครูสามารถทำให้นักเรียนทำสำเร็จเนี่ย สามารถทำจนสำเร็จทำให้นักเรียนเนี่ย eager to learn eager to แปลว่าอยากจะเรียนเดี๋ยวนะเด็กนักเรียนเนี่ยมีการเป็นคนกระตือรือร้นคำแปลบอกครูทำให้เด็กอยากเรียนเกี่ยวกับครูป่ะในความเป็นจริง
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวมันคือเรื่องของเด็กว่าเด็กอยากรู้อยากเรียนอยู่แล้วกระตือรือร้นใช่ไหมคะแสดงว่าข้อนี้ผิดค่ะไม่เกี่ยวกับครูอันที่สองบอก these students find learning exciting เด็กนักเรียนเหล่านี้พบว่าการเรียนรู้เนี่ยเป็นเรื่อง exciting น่าตื่นเต้น
ไม่ใช่
มัน imply ได้ไหมลองดูการที่บอกว่าเด็กพวกนี้มีความกระตือรือร้นแปลว่าเขาอยากจะรู้อยากเรียนถูกไหมถูกไหมเห็นว่าการเรียนหนังสือเนี่ยเป็นเรื่องน่าตื่นเต้นโอเคเปล่าแสดงว่าอันเนี้ยได้เรียบร้อยฮะต่อไปฮะข้อต่อไปนะ Wendy couldn't abide the place Wendy couldn't abide the place ให้คำว่า abide มา Wendy ไม่สามารถจะ abide the place อ่ะไปดูในหน้าซ้ายค่ะ abide อยู่ที่คำว่า ให้คำว่าอะไร
อาศัย
abide เจอแล้วค่ะ abide แปลว่าอาศัยอันนี้ word list ให้แปลว่าอาศัยกลับไปดูของเราว่าไงดีแปลเลยไปเลยแปลได้เร็ว Wendy
ไม่
couldn't ว่าไง ไม่สามารถอาศัยในสถานที่นี้ได้อ้าวแปลได้ไหม
สามารถ
ได้ ข้อนี้แปลได้ Wendy ไม่สามารถจะอาศัยอยู่ที่นี่ได้ปัญหาก็คือ คำว่า abide ที่แปลว่าอาศัยเนี่ยถามว่ามีไหมมี แต่มันเก่ามาก มันไม่ใช้แล้ว ความหมายของ abide ในปัจจุบันที่ abide ถ้าเราใช้ในความหมายว่าอาศัยนะ มันจะดูเก่าดูโบราณมากเลย มันไม่มีใครพูด แล้วก็เหมือนเราไม่ใช้คำนี้ในการถามไปแล้วสมมติถามฝรั่งอะนี่คุณอยู่ที่ไหน Oh where do you abide มันจะตลกมากเลยมันเหมือนกับว่าท่านพำนักอยู่แห่งใดหรืออะไรอย่างเงี้ยมันจะดูไม่ใช่ภาษาคน แล้วมันไม่ใช่ความหมายนั้นด้วยอะ abide ในความหมายปัจจุบันเนี่ยที่เราใช้กันเยอะสุดน่ะความหมายเนี่ยแปลว่าทน แปลว่าทนค่ะ ฉะนั้นการบอกว่า Wendy couldn't abide the place ไม่ได้แปลว่าไม่สามารถอาศัย แต่แปลว่า Wendy เนี่ย ทนอยู่ที่นี่ไม่ได้ มันคือทนอยู่อ่ะก็คือทนสถานที่นี้ไม่ได้ ไม่สามารถทนได้ ถ้าแปลว่าทนปุ๊บ สรุปคือ abide เนี่ยผิดไปเลย ไม่ใช่อาศัยเลย มาดูคำแปล Wendy was not allowed to live there. Wendy ไม่ได้รับอนุญาตให้อยู่ที่นี่ เกี่ยวไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว
Wendy ไม่สามารถทนได้ก็คือเป็นเรื่องที่ความส่วนตัวไม่ชอบที่นี่ใช่ไหม ฉะนั้นผิด อันที่สอง The place was unpleasant สถานที่นี้มันไม่น่าอยู่ เออ คิด Wendy ทนอยู่ที่นี่ไม่ได้ infer ได้ว่าสถานที่นี้มันต้องไม่น่าอยู่ โอเคไหมแสดงว่าใช้ได้ เรียบร้อย The place was unpleasant คำถามนะ ขอถามนอกเรื่อง แล้วทำไมเขาถึงแปล abide ว่าอาศัยอ่ะ ลองคิดเล่น ๆ ดูทำไมในเมื่อมันไม่ใช้แล้วปัจจุบันมันเป็นความหมาย คือภาษามันเปลี่ยนความหมายเรื่อยๆ ถูกไหมคะ ภาษาเปลี่ยนความหมายเรื่อยๆ ทำไมเขาถึงไม่ทำไมเขาใน word list ที่ทุกวันเนี้ย2017 2016 เนี่ยยังท่องกันอยู่เลยว่า abide แปลว่าอาศัย
คำราชาศัพท์
ราชาศัพท์ไม่ใช่ พี่คิดอย่างนี้นะ คิดว่า word list ทำยากไหม word list ทำไม่ยาก แค่เอา dict มา มันจะมี dict ชนิดหนึ่งชื่อ thesaurus คือเป็น dict ที่บอกคำเหมือนกัน พิมพ์ลงไปแล้วก็แปลว่าแปลว่าอะไรเผอิญไอ้ dict เล่มแรกที่เคยแปลไว้อะมันแปลว่าอาศัย ก็เลยก๊อปกันมาเรื่อยๆเรื่อยๆผ่านไปกี่สิบปี ก็ยังแปลว่าอาศัยอยู่ ซึ่ง มันไม่ใช้แล้ว มันไม่ make sense แล้ว อย่างเงี้ยมันก็คือเป็นข้อเสียของ word list คือมันไม่อัปเดต มันไม่ make sense เข้าใจไหมabide ก็เลยยังแปลเป็นอาศัยอยู่ที่มันคือทนมากกว่า ต่อไปนะคะ สุดท้ายของหน้านี้บอกว่า Today's meetings were more fruitful than last week's. การประชุมของวันนี้มัน fruitful มากกว่าของสัปดาห์ที่แล้ว อ่ะ ไปดูหน้าซ้าย เขาให้คำว่า fruitful เขาให้ว่าไงคะ fruitful
มากมาย
ตรงไหนอยู่ตรงกลางๆ ใช่ไหมคะ นี่เจอละ fruitful แปลว่ามากมาย อ่ะ ได้คำว่ามากมาย เราจะไปแปลของเราดู การประชุมวันนี้ นะ today's meeting โทษค่ะเนี่ย Today's meetings were more fruitful than last week. การประชุมวันนี้มันมากมายกว่าสัปดาห์ที่แล้ว ใช่มากมายไหมเอาคิดใช่มากมายไหมไม่น่าใช่มากมายความหมายนี้ก็คือ
เข้มข้น
โอ้ โพดโฟนว่าไงเมื่อกี้
เข้มข้น
โอ้ใช้ได้ ถ้าบอกเข้มข้นอ่ะใช้ได้ พี่เสนอนะ fruitful มันเหมือนกับว่า วันนี้ที่ประชุมกันเนี่ยมัน fruitful มากเลยก็คือมันได้งานได้สาระ เข้มข้น เวลาประชุมกันแล้วมันได้เนื้อเขาเรียกว่า fruitful เคยเป็นไหมคะน้องหลายๆคนจะประชุมกีฬาสีที่โรงเรียนอ่ะ4โมงเริ่มประชุมกลับบ้าน6โมงเย็นไม่รู้เรื่องเลยเพราะว่านั่งเถียงกันเรื่องอะไรก็ไม่รู้อันนี้มันไม่ fruitful fruitful ก็คือเนี่ยมาถึงปุ๊บมีประเด็นตุ๊ดๆอย่างเงี้ยคือมัน fruitful เข้าใจไหมฉะนั้นมันก็ไม่ใช่มากมายแต่มันคือได้เนื้อหาได้สาระอ่ะมาดูคำแปลที่ให้มา อันแรกบอกว่า there were more meetings this week สัปดาห์นี้มีการประชุมมากกว่าสัปดาห์ที่แล้ว เกี่ยวไหมมันสิ่งที่มากกว่าคือการประชุมหรือว่าเนื้อหา เนื้อหา ฉะนั้นผิดค่ะ อันที่สอง last week's meetings had no fruit <laughs> การประชุมในสัปดาห์ที่แล้วไม่มีผลไม้ <laughs> อยู่บนโต๊ะ แบบว่างบหมด งบที่ประชุมหมด เพราะเลขาเอาไปคอร์รัปชันเรียบร้อยนั้นไม่มีผลไม้ อันนี้เกี่ยวไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวฮะ อันนี้พังไปเลย ใครตอบถูกนี่คือ น้องจะพังทั้งสติของตัวเองด้วย อันนี้คือไม่ได้ เพราะว่ามันเอามาหลอกเฉยๆ fruitful เนี่ยไม่เกี่ยวกับ fruit ทั้งสิ้น คิดถึงแบบสมัยต้องไปบรรยายแบบพูดถึงผลไม้บนโต๊ะอะไรเงี้ย แล้วแบบมีช่วงหนึ่งที่แบบตอนเด็กๆอ่ะ คือจำไม่ได้ว่าแก้วมังกรเรียกว่าอะไร <laughs> ก็ต้องเรียกไป These are Asian fruits. All fruits are you can find these fruits in our country. This is called rambutans ก็เจอเงาะใช่ไหมก็เรียกเงาะ And this is mangosteen มังคุด And this is considered the king of fruits is durian พออีกอันหนึ่ง And this is แก้วมังกรแก้วมังกร <laughs> ซึ่งฝรั่งก็พยักหน้านะ เพราะเขาก็คงเป็นชื่อมั้ง แต่จริงๆอ่ะ ฉันน่ะมั่วไปเองแต่ไม่ก็มันต้องอยู่มต้นเลยครับ This is แก้วมังกรอะไรเงี้ยจะให้พูดว่าอะไรดราก้อนบอลอย่างเงี้ยหรอแก้วมังกรอย่างเงี้ยหรอ มันก็ไม่ได้ก็บอกก็เลยเป็นแก้วมังกรฝรั่งก็แบบแก้วมังกรอะไรก็มั่วไปเขินจังเลย จริงๆมันเรียกว่าอะไรไม่รู้เลย แก้วมังกรเรียกว่าอะไร
Dragon fruit ไหมเกี่ยวไหมได้ปะ
dragon fruit หรอ พี่ไม่รู้เขาเรียกว่าอะไร dragon fruit พี่ไม่รู้
แต่เห็นตามตลาดเขาเรียกว่าเขาเขียนใช่
dragon fruit หรอ
ใช่
หรอเอาไม่เคยรู้เลยว่าแก้วมังกรเรียกว่า dragon
อันนี้อ้างอิงจากตามตลาด
fruit ตามตลาดเหรอฮะเดี๋ยวขอไปเช็คก่อนว่าแก้วมังกรไหนเทอรี่เช็คซีแก้วมังกรเขาเรียกว่าอะไรอยากรู้เหมือนกัน
ตามตลาด
เพราะฉันเรียกมาว่าแก้วมังกร แล้วมันดูดี
ไม่มี
ไม่มีไม่เป็นไรเดี๋ยวจะหามาให้ว่าแก้วมังกรจริงๆแล้วเรียกว่าอะไรอ่ะทีนี้ท้ายข้างหน้าข้างหน้านี้นะคะ ข้างล่างเนี่ย น้องจะเห็นแล้วว่า ที่เราทำไปเมื่อกี้ word list ทั้งหมดเนี่ยที่เราอ่านของจริงเนี่ยกับหน้าขวาเนี่ยที่ให้มาอ่านดูว่าสรุปแล้วอ่านรู้เรื่องไหม คิดว่า word list เนี่ยช่วยหรือไม่ช่วย ช่วยกี่เปอร์เซ็นต์ Did the word list help ช่วยไหม ข้างล่างมีให้เรทค่ะ 1 2 3 4 5 อันนี้คิดเองค่ะแล้วแต่น้องรู้สึกว่าช่วยมากๆก็ 5 น้องรู้สึกว่าไม่ช่วยเลยก็ 1 กลางๆก็ 3 ใครเกลียดมากก็ลบ 1 ไปก็ไม่ว่าอะไร ก็แล้วแต่ลองดูของเราใครบอกช่วยมากๆก็ 500 ไปเลยอันนี้แล้วแต่แต่คิดว่าคงไม่มีใครเอา 5 นะ เพราะว่าก็เห็นปัญหาแล้วใช่ไหมว่ามันแปลออกมาไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่นะฮะยังไม่สรุปนะเดี๋ยวยังมีต่อเรื่อง word list อันนี้แค่หน้าที่ 1